ภูมิใจนำเสนอมันคืออสุจิปลา
ครับ
ลองชิมดูมันๆอร่อยดี
พอไหม
ฮะ เอาลองชิมดูก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วนะมันลองชิมดูดิ
บ้าเลยมันเหมือนมันเหมือนสมองหมูเหมือนกันนะ
อ่ามันคล้ายๆสมองหมูอะแหละ
อืม ใช้ได้เลย
เป็นไง มัน มันเป็นยังไง
อร่อย
ไม่ต้องตัดเขากินทั้งก้อนกินกับสาหร่าย
เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า
อสุจิปลา ดูสิเป็นไง ไม่แกล้งจริงกินได้จริง
เป็นไง
เป็นไง อ่ากินเลยลูกวาซาบิอ่ะกิน
ทำเองไม่น่าจะ <coughs> ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
หรือจะให้ห่อให้อีก
ไม่เป็นไร
ให้ห่อให้ไหม
ทำเองก็ได้
โอ้ยมันไม่ได้ละลายได้เลย
นี่ไง ผลกรรมในวันนั้นเข้ม
โอ้ย
ครับ
เป็นไงฮะ ตามทันไหม
เสียใจเสียใจจริงๆทำไมไม่เป็นเรา